สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศแล้วรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดศึก คัดโอลิมปิก 2024 นุศรา ต้อมคำกลับมาเล่นทีมชาติ วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2566 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก โดยมีรายชื่อดังนี้ ทีมสาวไทยจะออกเดินทางในวันที่ 12 กันยายน 2566 ด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ QR837 เวลา 2:30 น.ถึงโดฮาประเทศกาตาร์เวลา 5:30 น.เวลาท้องถิ่น จากนั้นต่อเครื่องด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ QR259 เวลา 8:10 น.ถึงกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์เวลา 13.15 เวลาท้องถิ่นสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกแข่งขันระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์ เจ้าภาพ โคลอมเบีย เยอรมนี อิตาลี เกาหลีใต้ สโลวีเนียและสหรัฐอเมริกา